ได้เวลายัง เอานะไม่มีพิธีการ เสียเวลา บางแห่งที่หลวงพ่อไปนะโอ้ยพิธียาวมากเลย บางทีสวดมนต์กันนาน สวดมนต์มันก็ดีแหละนะ แต่ฟังธรรมสำคัญ ถ้าฟังธรรมแล้วก็เข้าใจธรรมะเอาไปปฏิบัติได้นะชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น จะให้เทศเรื่องอะไร หน้าตาซ้ำๆเท่านั้นเลย ฮะหมอ จะฟังเรื่องอะไร เรื่องแล้วแต่หลวงพ่อ มีใครเคยฟังหลวงพ่อเทศบ้างทางซีดีหรือ วิทยุก็เยอะนี่นะ มีหน้าล่ะไม่มีธรรมะจะเทศแล้ว ถ้าเคยฟังมาแล้วค่อยๆสังเกตใจ ใจเราแต่ละวันไม่เคยเหมือนกัน บางวันตื่นขึ้นมาก็มีความสุขแล้วบางวันตื่นขึ้นมาก็กลุ้มใจ ค่อยสังเกตใจตัวเองบ่อยๆนะ การปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนะมันไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบากอะไร เราไปหลงกับภาพพจน์ของพวกฤาษีชีไพรเขา เราคิดว่าการปฏิบัติธรรมนะต้องไปนั่งหลับตานะนั่งนานๆยิ่งถ้านั่งจนหนวดงอกแล้วก็นกกระจอกเข้าไปทำรังได้เนี่ยเก่งนะ จริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธเนี่ยมันคือการเรียนรู้ตัวเอง สิ่งที่เรียกว่าตัวเราเองก็คือกายกับใจ ทุกวันนี้สังเกตดูเถอะภาระทั้งหลายที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็เนื่องด้วยกายด้วยใจเท่านั้น เพราะมีกายนะก็ทุกข์เพราะกายเพราะมีจิตใจก็ทุกข์เพราะจิตใจมีอะไรก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้น เสียงเสียงแบบนี้ไม่คุ้นเลยมันเหมือนมีคนมาเทศแข่ง ไม่เป็นไรหมอไม่เป็นไร คอยรู้สึกตัวนะขั้นแรก ขั้นแรกสุดของผู้ปฏิบัติ ต้องรู้สึกตัวให้เป็น คนในโลกไม่รู้สึกตัว คนในโลกนี้มันตื่นขึ้นมาเฉพาะร่างกาย แต่จิตใจนะหลับฝันตลอดตั้งแต่เกิดจนตายเป็นอย่างนั้นตลอดเลย อาศัยว่าเราได้ฟังธรรมะ ใจเราจะค่อยๆตื่นขึ้นมา คำว่าใจที่ตื่นนะเป็นใจที่รู้เนื้อรู้ตัว ใจที่ไม่ตื่นมันแอบไปคิดมันหลงไปอยู่ในโลกของความคิดคิดไปเรื่อยๆคิดทั้งวัน พวกเรารู้สึกไหมใจเราคิดตลอดเวลาดูออกไหม นะ เรียนธรรมะกับหลวงพ่อทำใจสบายๆนะรับรองฟังไม่รู้เรื่องหรอก แต่ฟังแล้วจะตื่น นะ คนไม่เคยรู้เรื่องเลยนะ วันก่อนไป วันเมื่อวันเสาร์ไปเทศที่แห่งหนึ่ง คนส่วนมากไม่เคยฟัง แต่เขาก็ฟังไปเรื่อยๆนะ ไม่นานใจเขาก็ตื่นขึ้นมาเป็นแถวเลย พวกเรายิ่งเคยฟังมาแล้วเนี่ยไม่ยากที่จะตื่นขึ้นมา ใจที่ตื่นคือใจที่ไม่หลงไปอยู่ในโลกของความคิด สังเกตไหมเราคิดทั้งวัน ขณะที่เราคิด เรารู้เรื่องที่เราคิด แต่เราจะลืมกายเราจะลืมใจ งั้นเวลาเราไปคิดเราจะลืมกายลืมใจตัวเองตลอดเวลาเพราะมันคิดทั้งวัน ทำยังไงเราจะตื่นหลุดออกมาจากโลกของความคิดแล้วก็มาอยู่ในโลกของความเป็นจริงได้ ถ้าเมื่อไหร่เรารู้ทันว่าจิตแอบไปคิด เมื่อนั้นเราจะตื่นขึ้นมาชั่วขณะ งั้นให้เราคอยรู้บ่อยๆเวลาจิตมันไปคิด สังเกตไหมขณะที่นั่งฟังหลวงพ่อพูดเนี่ย บางคนบางคราวก็มองหน้าหลวงพ่อใช่ไหม พอมองหน้าแล้วก็ตั้งใจฟัง ฟังสองสามคำจิตก็หลบสลับไปคิดคิดในเรื่องที่หลวงพ่อพูดบ้างคิดเรื่องอื่นบ้าง ไม่ได้ฟังอย่างเดียว ดูออกไหมฟังไปคิดไป ฟังนิดๆหน่อยๆแล้วก็คิดฟังแล้วก็คิด ถ้าคนใดสามารถเห็นได้ ว่าจิตไปฟัง หรือสามารถเห็นได้ว่าจิตไปคิดนี่เรียกว่าเรามีสติรู้ทันจิตตนเอง เมื่อไหร่รู้ทันจิตตนเองนะจิตมันจะหลุดออกจากโลกของความคิดมาสู่โลกของความรู้สึกตัว เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นต้นทางของการปฏิบัติ ถ้าไม่รู้สึกตัวไม่สามารถจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้ ถ้าไม่ได้ทำวิปัสสนากรรมฐานจะบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้จะพ้นทุกข์ไม่ได้จริง แต่ถ้าทำวิปัสสนากรรมฐานนะขั้นแรกรู้สึกตัวก่อน ค่อยๆฝึกนะ วิธีฝึกให้รู้สึกตัวก็คือ เวลาฟังหลวงพ่ออยู่นี่แหละใจมันหนีไปคิด บางทีก็คิดเรื่องที่หลวงพ่อพูดบางทีก็ไปคิดเรื่องอื่น เมื่อไรใจไปคิดแล้วเรารู้ทันว่าใจไปคิด เมื่อนั้นจิตจะตื่นขึ้นมา ดูออกไหมคิดตลอดเวลาดูออกไหม ค่อยๆสังเกตใจเราไปเรื่อยๆนะใจเราคิดไปเรื่อย เดี๋ยวก็แวบไปคิดเดี๋ยวก็แวบไปคิด ค่อยๆดูไป พอหัดสังเกตไปเรื่อยๆต่อไป เวลาจิตมันหนีไปคิดปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกตัวปั๊บเลย ทันทีที่รู้สึกตัว จิตใจก็อยู่กับเนื้อกับตัว เราสามารถเห็นกายได้สามารถเห็นใจตัวเองได้ เมื่อไรเราหลงไปคิดเราจะลืมกายเราจะลืมใจของตนเอง สังเกตไหมเวลาเราคิดเรามีร่างกายก็เหมือนไม่มี จิตใจเราจะสุขจิตใจเราจะทุกข์จิตใจจะเป็นกุศลหรืออกุศลเราก็ไม่รู้ งั้นเราคอยรู้สึกนะใจไหลไปคิดเรารู้ใจไหลไปคิดเรารู้ฝึกตัวนี้นะ ถ้าฝึกตัวนี้ได้เราจะได้ต้นทางที่จะเดินวิปัสสนาต่อไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเรารู้สึกตัวได้นะ ต่อไปเราจะเห็นกายตามความเป็นจริงเห็นจิตตามความเป็นจริง เวลาเราหลงไปในความคิดเราจะลืมกายเราจะลืมใจตัวเอง เวลาเราตื่นขึ้นมามีสติขึ้นมาอย่างแท้จริงเราจะรู้สึกกายเราจะรู้สึกใจ การรู้สึกกายการรู้สึกใจนะให้รู้สึกไปเรื่อยๆรู้สึกไปตามความเป็นจริง กายเป็นอย่างไรรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆการรู้สึกกายการรู้สึกใจตามความเป็นจริงนี่แหละเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน แม้วิปัสสนาไม่ยากขั้นแรกรู้สึกตัวนะอย่าลืมกายอย่าลืมใจพอรู้สึกกายรู้สึกใจได้ดูเขาทำงานไป เราจะเห็นกายเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลาเช่นมันนั่งก็มันก็หายใจไปเรื่อยๆนะ หรือมันนั่งนานๆนะมันถูกความทุกข์บีบคั้น มันก็ต้องขยับไปขยับมา เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมายืนเดี๋ยวก็เดิน เดินไปแล้วก็ต้องหยุดยืนลงมานั่งนั่งนานก็เมื่อยก็ลงไปนอนเห็นไหม เนี่ยเราดูร่างกายเขาทำงานไปเรื่อยดูเหมือนเราดูคนอื่น ดูเหมือนเราเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวกำลังทำงาน เนี่ยดูกายอย่างนี้ดูดูเหมือนมันเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง อย่างตอนนี้หุ่นยนต์กำลังนั่งอยู่เยอะแยะรู้สึกไหมมีหุ่นยนต์สองสามตัวเดินอยู่ หุ่นยนต์ส่วนใหญ่นั่งเนี่ย เราก็รู้สึกนะเราไม่ต้องดูคนอื่นเรารู้สึกที่ร่างกายเนี้ย ไหมเนี่ยหุ่นยนต์ตัวนี้ขยับอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ขยับใช่ไหม แล้วแค่รู้สึกไป เราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัว ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราหรอกมันเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง การที่เราเห็นความจริงว่าร่างกายนี้นะไม่ใช่ตัวเรานี่เรียกว่ามีปัญญา การเห็นความจริงว่ากายไม่ใช่เรากายนี้เหมือนเป็น เป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่เคลื่อนไหวไปมา ไม่ใช่ตัวเรา การภาวนาจนถอดถอนความเห็นผิดว่าร่างกายเป็นตัวเราเรียกว่าวิปัสสนา งั้นเราคอยรู้สึกอยู่ที่กายเราเห็นร่างกายมันทำงานไป เราคอยรู้สึกอยู่ที่จิตใจเราก็เห็นจิตใจมันทำงาน จิตใจเดี๋ยวก็สุขจิตใจเดี๋ยวก็ทุกข์จิตใจเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย อย่างอยู่โรงพยาบาลนะเราก็ฝึกง่ายนะไม่ยากหรอกโรงพยาบาลเนี่ยมีสิ่งกระทบรุนแรง เช้าขึ้นมานะหมอขับรถมาถึงโรงพยาบาล เห็นคนเต็มโรงพยาบาลเลยหมอรู้สึกชื่นใจไหมว่าลูกค้าเยอะไม่ชื่นเลยใช่ไหมโอ้เยอะนะ ตอนเย็นออกจากโรงพยาบาลนะขับรถไปถึงคลินิกนะโอ้โหคนเต็มล้นออกมานอกคลินิกนะชื่นใจเนี่ย เนี่ยมันไม่ยากนะนะ เรากลุ้มใจเราก็รู้เราดีใจเราก็รู้เรารู้ไปเรื่อยๆ นะอย่างเป็นพยาบาลนะหรือเราทำงานในโรงพยาบาล เราบางคนเราเห็นหน้าเราก็รู้สึกสงสาร บางคนเราเห็นเราก็รู้สึกรำคาญ เราไม่ต้องแกล้งนะไม่ต้องแกล้งว่าเราจะต้องเป็นคนดีแต่เราปฏิบัติต่อทุกคนให้ดีที่สุดนะมันได้บุญ แต่ใจของเราเนี่ยแหละมันไม่เท่าเทียมกัน เนี่ยพอมันเห็นคนไข้คนนี้ ใจมันรู้สึกสงสารรู้สึกชอบ เห็นคนนี้รู้สึกรำคาญ นี่ให้เรารู้ทันใจของเราไปใจของเรานี่ไม่เที่ยงใจเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างคนนี้หน้าตาน่าสงสารนะแต่ดื้อดื้อบอกให้ทำอะไรนะมันไม่ยอมทำเลยเราชักโมโหละใช่ไหมใจที่เคยเมตตากรุณาก็เปลี่ยนเป็นโทสะ ให้เราคอยรู้ทันใจที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นี่แหละเรียกว่าการฝึกวิปัสสนา รู้สึกกายนะเห็นร่างกายมันทำงานไปเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวเรา รู้สึกอยู่ที่จิตใจเห็นจิตใจมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาบังคับไม่ได้ด้วย เราจะสั่งจิตใจเราว่าจงมีความสุขตลอดเวลาเราทำไม่ได้ เราจะสั่งใจเราว่าห้ามมีความทุกข์เราก็ทำไม่ได้ ในการที่เราคอยรู้กายคอยรู้ใจรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกวันแล้ววันเล่านะ พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าทำเป็นรู้ได้ถูกต้อง เราก็รู้ซ้ำๆอย่างนี้บางคนเจ็ดวันบางคนเจ็ดเดือนบางคนเจ็ดปีนะก็ได้ธรรมะ ถ้าสมัยพุทธกาลบารมีเขาแก่กล้าเขาก็เป็นพระอรหันต์กัน หรือเป็นพระอนาคา ของเราฝึกไปเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีได้พระโสดาก็บุญถมไปแล้ว เพราะอินทรีย์ของเราอ่อน เราคอยฝึกนะวิธีฝึกก็คือคอยรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วรู้กายตามที่เขาเป็นรู้จิตใจตามที่เขาเป็นรู้สึกไปเรื่อยๆไม่ยากอย่างที่คิดหรอกนะ หลวงพ่อเองตอนเริ่มฝึกขึ้นมาก็ยังเป็นฆราวาสเหมือนพวกเรานี่แหละ ตอนเด็กๆอายุเจ็ดขวบพ่อพาไปวัดอโศการาม ไปกราบท่านพ่อรี ท่านพ่อรีสอนอานาปานสติสอนให้หายใจ เราก็หายใจมาแต่เด็กแล้วนะแต่ว่าต้องให้ครูบาอาจารย์มาสอนหายใจอีกที หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอะไรเนี่ยนะสายวัดป่าท่านทำกัน เราหายใจไปเรื่อยๆพุทโธพุทโธไปเรื่อยใจเราสงบ นี่ ท่านพ่อลีท่านอยู่มาอีกสองปีท่านก็สิ้นไปเราไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะขึ้นวิปัสสนา เลยทำแต่สมถะอยู่ยี่สิบสองปีเสียเวลามากเลย งั้นพวกเราอย่าไปนั่งทำแต่สมถะนะผู้ปฏิบัติส่วนมากติดสมถะเกือบร้อยละร้อยเลย เพิ่งมายุคนี้แหละที่ตื่นขึ้นมาได้เยอะแยะเป็นพันๆคน ก่อนหน้านี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนติดสมถะ นั่งหายใจแล้วก็เงี้ย ใจใจมันก็เงียบเงียบสบายสบาย เงียบเงียบโง่โง่นะเงียบเงียบแบบโง่โง่ไม่รู้อะไร นะ งั้นเราต้องหัดวิปัสสนาให้ได้นี่หลวงพ่อมาเจอหลวงปู่ดูล เดือนกุมภาปีสองห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไปกราบท่านนะไปถึงก็บอกท่านเลยบอกหลวงปู่ผมอยากปฏิบัติ หลวงปู่ก็นั่งหลับตาไปเกือบชั่วโมงนะ เราก็นึกหลวงปู่แก่แล้ว หลวงปู่เพิ่งฉันข้าวไปคงหลับไปแล้วล่ะนะ แล้วก็รอเมื่อไหร่ท่านจะตื่น รอรอรอ กระวนกระวายใจนะกลัวจะกลับมาขึ้นรถไฟไม่ทัน นะ ถ้าหลับตาหลับตาอยู่เกือบชั่วโมง ลืมตาขึ้นมาท่านก็สอนเลย การปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองนะ ท่านสอนให้อ่านจิตตัวเอง ตั้งแต่วันนั้นมานะหลวงพ่อดูใจของตัวเองทุกวัน ดูตั้งแต่ตื่นจนหลับดูทุกวันยกเว้นเวลาที่ทำงานที่ต้องคิด นะดูไปเรื่อยๆใจเราเดี๋ยวก็สุขใจเราเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็เฉยๆนะเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็หดหู่เดี๋ยวก็ลังเลสงสัย เดี๋ยวก็มีปีติเดี๋ยวก็มีความสุขนะเดี๋ยวก็เป็นอุเบกขา เนี่ยใจมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งวันตามดูมันเรื่อยๆไปนะ ดูอยู่เจ็ดเดือนเท่านั้นแหละนะ ดูอยู่เจ็ดเดือน ก็เข้าใจว่าเออจิตใจนั้นมันทำงานของมันเองนะมันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงหรอก ตัวเราไม่มีหรอกนะ ค่อยๆฝึกไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกหลวงพ่อฝึกตั้งแต่เป็นฆราวาส เพราะฉะนั้นงานที่หลวงพ่อทำนะเมื่อก่อนอยู่สภาความมั่นคงงานเครียดที่สุดเลย นะมีแต่เรื่องรบราฆ่าฟัน เรื่องเช็คข้อมูลตามสถานการณ์วิเคราะห์สถานการณ์นะ จัดประชุม discuss หาวิธีแก้ปัญหาอะไรเงี้ยนะระยะสั้นระยะยาว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องยุ่งๆทั้งนั้นเลย แต่เราภาวนาได้ เพราะว่าการภาวนาที่แท้จริงเนี่ยไม่เบียดบังเวลาทำมาหากินจำไว้นะ การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเนี่ยไม่เบียดบังเวลาทำมาหากิน เราทำงานไปเราก็ปฏิบัติไปได้การปฏิบัติที่ดีเนี่ยต้องหลอมรวมลงในชีวิตประจำวันให้ได้ ถ้ายังคิดว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องปลีกตัวออกจากโลกไปอยู่คนเดียวอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำถึงจะภาวนาได้อันนั้นยังไม่เข้าใจคำว่าวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานมันก็คือการรู้กายตามความเป็นจริงรู้จิตใจตามความเป็นจริงด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นกลาง เรารู้กายเรารู้ใจได้เมื่อไหร่นะรู้อย่างเป็นกลางได้เมื่อไหร่เราก็ทำวิปัสสนาอยู่ปฏิบัติอยู่ การปฏิบัติที่มันจะต้องหลบหลีกมนุษย์ทั้งหลายเข้าไปอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำส่วนใหญ่มันคือสมถกรรมฐาน การปฏิบัติมันมีสองอย่างอันหนึ่งสมถกรรมฐานเป็นการฝึกให้จิตสงบ วิปัสสนากรรมฐานเป็นการฝึกให้จิตเกิดปัญญาเห็นความจริงของกายของใจความจริงของกายของใจก็คือกายนี้ใจนี้มันไม่เที่ยง กายนี้ใจนี้เป็นทุกข์กายนี้ใจนี้เป็นอนัตตา นั้นไม่เหมือนกัน สมถะนะต้องการความสงบเป็นเป้าหมายนะต้องการความสุขเป็นเป้าหมายวิปัสสนาต้องการให้เกิดปัญญารู้ความจริงของกายของใจเป็นเป้าหมาย คนละอย่างกัน งั้นอย่างที่พวกเรานักปฏิบัติส่วนมากทำนะมันจะเป็นแค่สมถะ ภาวนานะอย่างเช่นเราหัดพุทโธพุทโธเพื่อให้ใจนิ่งอย่างนี้เป็นสมถะ หัดรู้ลมหายใจออกหายใจเข้าเพื่อให้ใจนิ่งนี้เป็นสมถะนะดูท้องพองยุบไปให้จิตไม่หลงไปจากท้องเลยให้แนบสนิทอยู่กับท้องเลยก็เป็นสมถะ เราไปเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าเราเอาสติเพ่งอยู่ที่เท้าตลอดเวลาจิตไม่คลาดเคลื่อนไปจากเท้าเลยก็เป็นสมถะ บางคนขยับมือนะอย่างสายหลวงพ่อเทียน หลวงพ่อเทียนท่านเป็นพระที่ดีที่วิเศษองค์หนึ่งนะในยุคนี้ถัดจากท่านมาก็มีหลวงพ่อคำเขียนที่สืบทอดวิชาของท่าน เนี่ยท่านขยับมือท่านขยับแล้วท่านรู้สึกตัวแต่ถ้าคนไหนขยับแล้วเพ่งมือหรือคิดเรื่องมือเนี่ยนี่อย่างมากที่สุดได้สมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานทำง่าย อะไรก็ได้เอาจิตไปจดจ่ออยู่กับอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวจิตก็สงบ เพราะฉะนั้นส่วนมาก เราทำสมถกรรมฐานจนเคยชินแล้วนึกว่าทำวิปัสสนาอยู่ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเกิดขึ้นยากมาก ต้องมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นะถึงจะสอนวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าจะไม่มีวิปัสสนากรรมฐานจะมีแต่สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมามีสตินะรู้สึกตัวรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง พวกเราสังเกตดูพวกเราตั้งแต่เกิดมาเราจะรู้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่กายที่ใจตัวเอง อยู่โรงพยาบาลสังเกตไหมเด็กมันเกิดมาใช่ไหมมันก็ไม่ได้สนใจตัวเอง หรืออย่างพวกเราพอตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาหรือยังไม่ทันลืมตาพอตื่นขึ้นมาเราก็คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เราไม่ได้รู้กายรู้ใจตัวเอง เวลาเราดูโลกลืมตาขึ้นมาเราก็ดูคนอื่นเราไม่ได้รู้กายรู้ใจ เวลาได้ยินเสียง เราก็สนใจเสียงนะเราก็ลืมกายลืมใจ งั้นคนเราลืมกายลืมใจตลอดเวลาลืมกายลืมใจตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น ไม่มีคนที่จะทำวิปัสสนาได้สักกี่คนหรอก พวกเราได้ฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าถ่ายทอดมา ธรรมะแห่งความรู้สึกตัวธรรมะของการเจริญสติ เราต้องฝึกให้มีสติรู้สึกกายรู้สึกใจบ่อยๆใจหนีไปคิดคอยรู้สึกใจหนีไปคิดคอยรู้สึกนะรู้สึกอย่างนี้เรื่อย จนวันหนึ่งเราจะเห็นความจริงของกายของใจ เราจะเริ่มเห็นว่าจริงๆกายนี้ใจนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราพอเห็นอย่างนี้อย่างแท้จริงนะมันจะเห็นเลยว่าตัวเราไม่มี ถ้าร่างกายไม่ใช่ตัวเราแล้วอะไรจะเป็นตัวเราถ้าจิตใจก็ไม่ใช่ตัวเราแล้วอะไรจะเป็นตัวเรา สิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็คือกายกับใจเท่านั้นเองแต่ถ้าปัญญาแก่รอบนะเห็นเลยกายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุเป็นส่วนหนึ่งของโลกเป็นเศษธุลีของจักรวาลไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่ จิตใจก็เป็นของที่เกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายตลอดเวลา นี่หัดดูไปเรื่อยๆนะเราจะเห็นความจริงว่าตัวเราไม่มี กายนี้ไม่ใช่ตัวเรา กายนี้เป็นวัตถุเท่านั้น จิตนี้ไม่ใช่ตัวเราจิตเป็นนามธรรมที่เกิดดับสืบเนื่องกันไปเรื่อยๆอย่านึกว่ายากนะที่วัดหลวงพ่อเดี๋ยวนี้เด็กเก้าขวบแปดขวบมันส่งกันบ้านกันน่าฟังมากเลยเนี่ยพยานเยอะนะเนี่ย พวกนี้ไปที่วัด บางทีได้ยินเด็กส่งกันบ้านนะอิจฉาเลยนะ ว่าโอดเด็กมันภาวนาเก่ง ทำไมเด็กภาวนาเก่งเด็กไม่คิดมาก บอกให้ดูไปก็ดู